ขอตั้งสัจจะอธิษฐาน เดินจงกรม ให้ได้ชั่วโมงครึ่ง ถ้าไม่ครบหนึ่งชั่วโมงครึ่ง ข้าพเจ้าจะไม่ออกจากทางจงกรมนี้ ข้าพเจ้า จะตั้งสติกำหนดไว้ ที่ลมหายใจเข้าออก หายใจเข้าก็รู้ หายใจออกก็รู้ สามหนหรือเจ็ดหน ร้อยหนหรือพันหน ด้วยความไม่ประมาท ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป อ้าวสาธุ อ้าววันนี้เราจะเดินจงกรมนาน อนุญาตให้ถอดจีวรได้ถ้าเกะกะ นะ ทุกทีเราไม่เคยเดินนานขนาดนี้ นะเดินอย่างมากก็ประมาณชั่วโมง หรือว่าชั่วโมงสิบห้านาที วันนี้ขยับไปเป็นชั่วโมงครึ่ง เนี่ยสำหรับพระเรา ส่วนญาติโยมก็เอาตามที่ได้ เอาได้กี่นาที กี่รอบก็ตามกำลังเจ้าของ นะมานั่งสมาธิบ้างนะเดินบ้างสลับกัน นะวันนี้จะพิเศษสวดมนต์ เออเดี๋ยวนั่งสมาธิก่อน หลังจากที่เราเดินครบชั่วโมงครึ่งจากห้าโมงเย็นถึงหกโมงครึ่ง เสร็จแล้วเราก็จะมานั่งสมาธิกันอีกสี่สิบห้านาที หลังจากนั้นก็สวดมนต์ทำวัดสวดมนต์ทำวัดเสร็จเราก็เลิกเลย มาสักสองทุ่มเศษๆ อ่า ก็เลิกเวลาเดิมนั่นแหละประมาณสองทุ่มมาไม่เกิน สองทุ่มครึ่งประมาณนั้นแหละ นะ คิดว่าคาดการณ์ว่า ผู้ที่มาเข้าคอร์สสมาธิเนี่ย คงจะ เกิดความรู้สึกดีๆ กับการที่เราได้มาปฏิบัติธรรม นี่เป็นภาคปฏิบัติจริงๆเด้ ต่างจากที่เราไป ปฏิบัติบางที่บางแห่ง บางที่บางแห่งก็จะให้การศึกษาซะมากกว่า ฟังเทศน์ภาคเช้ามืด ภาคบ่ายภาคค่ำ เช้าชั่วโมงบ่ายชั่วโมงเย็นชั่วโมง ส่วนใหญ่ก็จะให้การศึกษาให้ความรู้เน้นไปที่การศึกษา ให้ความรู้ซะมากกว่า ส่วนภาคปฏิบัติที่เราจะมานั่งสมาธิเดินจงกรมเวลามันก็น้อยไป ต่างจากการที่เรามาเข้าคอร์สเข้าคอร์สสมาธิเนี่ย เราได้ปฏิบัติมากกว่า พระอาจารย์ก็จะพูดวันหนึ่งประมาณนั้นแหละประมาณสักครึ่งชั่วโมงเศษๆนะหลังจากนั้นก็จะเป็นภาคปฏิบัติ เนี่ยจะทำให้ เราเห็นคุณค่าของพระศาสนาก็ตรงภาคปฏิบัตินี้เอง การเรียนการรู้ก็ดีทำให้เราเข้าใจ รู้ในสิ่งที่ถูกที่ควร แต่พอเรามาสู่ภาคปฏิบัติก็จะเห็นคุณค่ามากขึ้น อย่างที่พระอาจารย์เอาประวัติของบางคนที่มา เล่าสู่ฟังเนี่ยอย่างเช่นพระอาจารย์ไปบรรยายธรรมอยู่วัดหนึ่ง ได้คุยกับคุณยาย คุณยายนอนติดเตียง เป็นโรครูมาตอยด์ เป็นโรคผุพองตามข้อ ข้อขาข้อเข่าข้อนิ้วมือนิ้วเท้าปูดบวมเขียวเนี่ย คุยแต่ธรรมะเรื่องแต่ความว่างเรื่องแต่ไม่มีตัวตน อนิจจังทุกขังอนัตตา ขันธ์ห้านี้ไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา พูดย้ำแต่เรื่องเหล่านี้ ได้ยินข่าวแบบพระอาจารย์ก็ลองไปคุยดู ไปลองไปคุยว่าไปสัมผัสดูซิว่า แกรู้ธรรมเห็นธรรมจริงหรือไม่ พระอาจารย์ก็ไปคุยคุณยายโยมพระอาจารย์มาเยี่ยมเนอะ ใช่ ยกมือไหว้ทั้งๆที่มือก็ปูดบวมนะ มือปูดบวมตามข้อต่างๆนี่ เป็นไงบ้างเวทนารบกวนบ้างไหม เวทนาเป็นแต่สักว่าเวทนาวะ โอ้โหคิดดูเถอะนี่ที่อ่ะโยมนั่นนี่นะ เวทนาก็เป็นแต่สักว่าเวทนา ความ ไม่ยึดมั่นถือมั่นอะไรเนี่ยแกก็พูดแต่เรื่องพวกนี้ พูดแต่ภาษาธรรมแกได้ภาษาธรรม รูปเวทนาสัญญาสังขาร วิญญาณเนี่ยมันไม่เที่ยงเป็นทุกข์ไม่ใช่ของเราเนี่ยแกพูดได้ภาษาธรรม สังเกตดูเนาะสังเกตดูการพูดของแกเนี่ยตาใสแป้วเหมือนตาเด็กๆแสดงว่าแกได้จริง ขนาดนอนขดเนาะ นอนขดนอนทุกข์ทรมาน ก็ยัง พูดแต่ธรรมะนี่เดี๋ยวนี้แกเสียแล้ว หมดบุญแล้ว นั่น นี่คือผู้เฒ่าผู้แก่ที่เขาฝึกประพฤติปฏิบัตินี่เขาจะ เมื่อเห็นผลแล้วเนี่ยมันจะใช้ได้ยาม ยามป่วยยามไข้ อืมพอป่วยพอไข้แล้วก็เอาธรรมะเป็น เป็นที่พึ่งทางใจเด้ หลังจากนั้นก็บอกมาบั้นปลายชีวิตเนี่ยแกสู้เวทนาไม่ไหว มีการดิ้นทุรนทุราย หมอก็ให้ให้ยา ฉีดโมฟีน ให้ยาให้โมฟีน บรรเทาความเจ็บความปวดหลังจากนั้นแกก็หมดบุญไป เนี่ยเป็นข้อคิดที่ดีๆสำหรับพวกเรา ที่มาประพฤติปฏิบัติธรรมจะเป็นพระก็ตามเป็นโยมก็ตาม ถ้าเราตั้งใจจริงแล้วเนี่ยมันจะมีพึ่งมีที่พึ่งในบั้นปลายของชีวิต เวลาป่วยเวลาไข้เนี่ยกำลังใจเราจะดีกว่าคนที่ไม่ได้ประพฤติธรรมเลย คนที่ไม่ประพฤติธรรมก็ตีอกชกตัว บาดสะดุ้งบาดเสียว กลัวที่จะมีอันเป็นไปอย่างนั้นอย่างนี้นี่แต่ผู้ประพฤติธรรมไม่เป็นอย่างนั้น ผู้ประพฤติธรรมเนี่ยเขาจะมีการเตรียมตัวของเขาอยู่ตลอด เตรียมตัวเตรียมใจอยู่ตลอดเป็นอย่างนั้นงั้นพวกเราที่มาปฏิบัติธรรมให้เราเตรียมตัวรอรับสถานการณ์ทุกๆอย่าง ที่จะเกิดขึ้นอาจจะเป็นปัญหาความทุกข์ทางโลกก็ตามทางธรรมก็ตามต้องเตรียมตัวให้พร้อม อย่างเช่นเราประกอบอาชีพในเพศของฆราวาสใช่ไหม มันเสี่ยงทุกอย่างเลยนะในเพศฆราวาสนี่ ออกจากบ้านก็เสี่ยงแล้วห้าสิบห้าสิบแล้ว นั่งรถนั่งเรือออกจากบ้านไปนี่ไม่รู้ว่าจะไปตุ้มที่ตรงไหนใช่ไหมล่ะ ไม่รู้จะไปชนตรงไหนรถคว่ำรถ เฉี่ยวตรงไหนก็ไม่รู้มันเฉียดฉิวอยู่ตลอดเวลาเลยนะ พระอาจารย์นั่งรถไปในเมืองนี่ นั่งไปดีๆมอเตอร์ไซค์ก็ตัดหน้า นี่เขาเบรกทันใช่ไหม เอ๊ะแค่นี้เองนี่เนี่ยพริบตาเดียว อันตรายรอบด้าน นี่อันตรายกับการเดินทางแล้วใช่ไหม ต่ออันตรายต่อการทำงาน นี่การทำงานยิ่งทำงานเกี่ยวกับเครื่องจักรเครื่องกลได้แล้วนี่อันตรายมากเลย ดูคลิปดูข่าวใช่ไหม เครื่องมือตัด เหล็กก็มาตัดมือเจ้าของนะ ตัดแขนเจ้าของบางทีก็ตัวเจ้าของก็หมุนไปตามเครื่องจักร นะ ตาเสี่ยงอยู่ตลอดเวลา ต่อการทำงานต่อการเดินทางนี่ เสี่ยงต่ออาหารอีก อาหารที่เรากินเข้าไปไม่รู้เขาเอาอะไรมาให้เรากินบ้าง จะมียาฆ่าแมลงมีสารพิษตัวไหนบ้างเราก็ไม่รู้ เห็นไหมทุกวันนี้โรคภัยไข้เจ็บมีใหม่ๆมาเรื่อย เพราะนี่แหละก็เพราะเกิดจาก การกินเกิดจากอาหารของเราเนี่ย โดยเฉพาะพระเราใช่ไหม โยมเอาอะไรมาถวายก็เปิดปากขวดก็ก๊อกเลย วันหนึ่งพระอาจารย์ไปลงอุโบสถอยู่ในเมือง โยมเขาเอาน้ำเขียวน้ำแดงมา ถวาย พระก็หยิบมาก็เปิดเลยตาไม่มอง ตาไม่ได้พิจารณาเลยเปิดปุ๊บใส่ปากเลย เออร่างกายอ้วนเทอะนะ โรคภัยไข้เจ็บมันก็จะตามมาใช่ไหมเกี่ยวกับอาหารนี่ก็ไม่ทับไม่ธรรมดาที่กันเนี่ย ต่อมาก็เกี่ยวกับเกี่ยวกับญาติทีนี้อ่ะ เกี่ยวกับญาติญาติบางทีใครมีญาติดีก็ดีไป มีญาติพี่น้องดีก็ดีไป บางคนมีญาติพี่น้องก็ไว้ใจไม่ได้เนี่ย เห็นไหมล่ะ ยักยอกกันคดโกงกันอยู่ทุกวันไม่มีขาด เมื่อวานนี้ก็มีโยมมา พูดเรื่องปัญหาชีวิตนี่ เป็นพี่เป็นน้องกันก็จะ คดโกงกัน เป็นพี่เป็นน้องกันที่มีที่มีทางก็จะเอาคืนจะไม่ให้จะไม่แบ่งไม่ปันกันก็ ขึ้นโลงขึ้นศาลฮะ เกี่ยวกับญาติพี่น้อง ยิ่งมีลูกมีหลานแล้วก็เสี่ยงอีก ออกจากบ้าน ไปก็ไม่รู้ว่าจะมีอันตรายอะไรเนี่ยนะไม่ว่าลูกหญิงลูกชายทุกวันเนี่ยคือคือกันหมดแหละ ออกจากบ้านไปจะไปเจอเพื่อนเจอฝูง ทำร้ายร่างกายวันไหนก็ไม่รู้ นั่นเห็นไหมล่ะ อืมอันตรายมีรอบด้านเลย งั้นเมื่อเหตุเมื่อเกิดเหตุอะไรขึ้นมาเราต้องเตรียมตัวเตรียมใจให้พร้อม อ่า วันหนึ่งเนาะพระอาจารย์เอาหลานน้อยมาเลี้ยงเนาะ ลองคิดล่วงหน้าเฉยๆไม่ใช่เรื่องจริงแต่คิดล่วงหน้า เกิดช่วงนั้นข่าวเขาจับเด็กใช่ไหมล่ะ ข่าวรถตู้จับเด็ก ไปชำแหละเอาตับเอาไตเอาหัวใจใช่ไหม มีข่าวบ่อยๆเราคิดล่วงหน้าคิดเฉยๆเกิดเขาจับหลานน้อยเราไปเนาะใส่รถตู้ไป เสร็จแล้วมันก็ไปมัดมือมัดเท้า เออเอามีดมาปาดใช่ไหมล่ะ มันก็ร้องเนี่ย หลวงปู่ช่วยหนูด้วยหลวงปู่ช่วยหนูด้วยใช่ไหมล่ะเออแค่คิดแค่นี้ก็ใจหายละ แค่คิดแค่นี้ก็ใจหายโอ้ เกิดมันเป็นจริงเราจะทำใจได้ไหมเนี่ยเออ นี่ขนาดเราไม่ใช่พ่อใช่แม่ใช่ไหม ถ้าคนที่เป็นพ่อเป็นแม่จะคิดขนาดไหนเนี่ย เออเนี่ยทุกวันนี่มันอันตรายอยู่รอบด้านไม่ว่าทางโลกทางธรรม ทางธรรมเราก็ไม่ธรรมดาหรอกนะทางธรรมเรานี่ ญาติโยมจะไปวัดไปวาก็ต้องสังเกตสังกาให้ดี พระเจ้าพระสงฆ์เราบางองค์ก็ดี บางองค์ก็ เป็นสิบแปดมงกุฎก็มีนะ หลอกลวงต้มตุ๋นชาวบ้าน เป็น พ่อค้ายาเสพติดก็มีใช่ไหม ที่ข่าวข่าวก็ออกมานี่ มีสารพัดหลอกลวงญาติโยมทำบุญนั่นนี่ นั่นเราก็ต้องใช้ปัญญา จะอยู่ในทางโลกก็ตามทางธรรมก็ต้องต้องใช้ปัญญาในการดำเนินชีวิต คิดวิเคราะห์ให้ดีซะก่อนจึงค่อยตัดสินใจ คน คนดีมัก มาในรูปของคนคนไม่ดีมาในมักมาในรูปของคนดี คนไม่ดีมักมาในรูปของคนไม่ดีเออมันซับกันไปคนไม่ดีมักมาในรูปของคนดี พูดจาอ่อนหวานอย่างนั้นอย่างนี้เห็นไหม อืมมันที่พระอาจารย์เล่าให้ฟังเมื่อวานนี่เนี่ย นะพระอาจารย์ช่วยหนูด้วยเถอะ ลูกหนูเป็นโรคมะเร็งต้องให้คีโม เอ่อเจ็ดแปดครั้งตอนนี้ก็ผมร่วงหมดแล้วเนี่ยตอนนี้ช่วงนี้เงินไม่ค่อยสะดวกเงินช็อต อยากจะให้ช่วยอยากให้พระอาจารย์ช่วยหนูหน่อยมา อยากจะมายืมพระอาจารย์สักสองหมื่น อ่า ยืมไม่นานอ่ะเจ็ดวันก็จะเอามาคืนขายวัวขายควายได้ก็จะเอามาคืน เนี่ยก็ถามว่าลูกคนไหนที่เป็นโรคมะเร็งคนที่เคยมาปฏิบัติธรรมกับพระอาจารย์นั่นแหละว่า เออมันก็อายุยังน้อยเนาะ มันเรียนจบยังเพิ่งจบใหม่ๆป่ะพอจบมาก็เป็นโรคมะเร็งยังไม่ได้ทำงานเลย นี่เราก็สงสารเนาะที่นี่เนาะ โอ้แต่สองหมื่นไม่มีเราอาจารย์มีอยู่หมื่นเดียวอ่ะ สั่งสมมาก็มีแค่หมื่นเดียวเอาไหมเอาอ่ะ เดี๋ยวเจ็ดวันหนูจะมาคืนเหมือนกัน อ่า หลายวันเจ็ดวันแล้วก็ไม่มา สิบวันยี่สิบวันเดือนก็ยังไม่มาก็เลยสงสัยก็เลยถามโยมใกล้ๆบ้านใกล้ๆกัน คนนั้นมันเป็นโรคลูกมันเป็นโรคมะเร็งใช่ไหม ที่เป็นโรคมะเร็งคนนั้นนะ ไม่เห็นมันเป็นไร มันก็ขี่มอเตอร์ไซค์ว่อนไปว่อนมา เออเอ้าก็ไหนว่าเป็นโรคมะเร็ง เออมาพูดน้ำน้ำหูน้ำตาไหลเนี่ยตอนพูดให้เราฟัง พูดจา พูดไปร้องไห้ไปน่าสงสารนี่ เห็นไหม เสร็จแล้วก็นี่ก็เจ็ดปีก็ยังไม่ได้เลยเราก็ตัดใจแล้วไม่ได้ก็ไม่เอา ถือว่า อะไรล่ะเป็นเวร อะไรเวรตัดกรรมไปเลยมันเป็นอย่างนั้นเนี่ยคนไม่ดีมักมาในรูปคนดี เออ เราก็ต้องดูดูเราช่วยเขา หวังปลดทุกข์ให้เขาแต่ความทุกข์ก็ย้อนมาสู่ตัวเรา เออนี่เราทางโลกทางธรรม อืมอันละถ้าเรามาได้มาปฏิบัติธรรม มาทำจิตให้สงบบ้างบางทีมันก็ค่อยคิดได้นะ อัญญาโยมคนไหนหรือใครก็ตามทีนี่ ที่ไปทะเลาะกับใครแล้วอาฆาตมาตร้าย จองเวรจองกรรมเนี่ยพวกนี้จะกลับมาเกิดเป็นลูกเป็นหลานเราเด้อระวัง เอ่อ มาเกิดเป็นลูกเป็นหลานเราที่นี่มันก็มาปอกลอกเราเลยที่นี่ งั้นเขาท่านจึงบอกว่าอย่าไปอาฆาตจองเวร อย่าผูกพยาบาทอาฆาตจองเวรเขา อ่า มันก็มีความโกรธอยู่ดอกความพยาบาทแต่ว่าให้เรารู้ว่าถ้าเราผูกพยาบาทไปแล้วเนี่ย มันมีผลสะท้อน ถึงตัวเราด้วยถึงครอบครัวเราด้วย อันงานที่เรามาฝึกสมาธิภาวนาเนี่ยจึงมา แสวงหาค้นหาปัญหา ค้นหาปัญหาที่ต้นเหตุ ต้นเหตุคือใจเรานี่แหละ ถ้ารู้เท่ารู้ทันยอมรับความจริงซะแล้วมันก็ไม่เท่าไหร่ดอก ถือว่าตัดเบนตัดกรรมไป แล้วแล้วไปหาเอาใหม่ ที่มันหายแล้วสูญแล้วก็ช่างหัวมันเถอะก็คิดแค่นี้มันก็ทำให้เราสบายใจได้นะเป็นอย่างนั้น อืม อันนี้เวลา หลังจากจบคอร์สไปแล้วพรุ่งนี้เช้าเราก็จะแยกย้ายกัน จบคอร์สไปแล้วก็จะไปทิ้งหาเวลาฝึกสมาธิ สมาธิในวัดอย่างหนึ่ง สมาธินอกวัดอย่างหนึ่งนะเออนี่สมาธิในวัด นี่เรามาเดินจงกรมมานั่งสมาธิ มาสวดมนต์ไหว้พระนี่เป็นสมาธิทางวัด สมาธิอยู่วัด แต่พอออกไปทางนอกแล้วออกไป กับบ้านกับเรือนแล้วก็เป็นสมาธิของ ชาวบ้านทีนี้ สมาธิสมาธิของชาวบ้านคือยังไงเนี่ยคือทำอะไรก็ให้รู้อยู่กับปัจจุบัน คู่แขนเหยียดแขนคู่ขาเหยียดขา ทำอะไรก็ให้รู้อยู่กับปัจจุบัน จะปัดกวาดเช็ดถูล้างถ้วยล้างจานทำงาน อะไรก็ตามที่ไม่ต้องใช้สมอง นี่ที่ไม่ต้องใช้ความคิด เราก็สามารถฝึกสมาธิได้ เอาปัจจุบันเอางานนั่นแหละเป็นเป็นอารมณ์ของสมาธิ ทำงานอะไรก็นั่นแหละเอางานเป็นสมาธิ มีสติอยู่กับการทำงาน จะหยิบจะจับจะกำจะแบ จะพูดจะจาก็ให้มีสมาธิเราประพฤติธรรมปฏิบัติธรรม จะพูดอะไรก็ระมัดระวัง มันจะมีผลข้างเคียงไหมมีผล สืบเนื่องไปอีกไหมบางที บางสิ่งบางอย่างพูดไปแล้วมันก็มีผลข้างเคียงเหมือนกันเลย ใช้อารมณ์อยู่ อารมณ์อยู่เหนือเหตุผล มันก็เสีย นั้นต้องคิดหลายๆรอบ ท่านเจ้าคุณพุทธทาสท่านวางหลักเอาไว้ ท่านบอกว่าท่านจะทำอะไรท่านจะคิดอย่างน้อยสิบรอบ ท่านจะทำอะไรคิดจะทำอะไรต้องคิดทบทวนอย่างน้อยสิบรอบอย่างน่าน่าสนใจนะวิธีการนี้นะ เอาไปใช้เราจะทำอะไรคิดทบทวนอย่างน้อยสามรอบห้ารอบสิบรอบก็ว่าไป มันจะละเอียดละออมากกว่า คิดปุ๊บทำปั๊วเลยบางทีมันผิดพลาด เหมือนการออกแบบศาลาออกแบบที่พักอาศัยเนี่ยออกแบบเสร็จแล้วเราก็ปล่อยเวลานิดนึง วันต่อมาก็ค่อยๆมาทบทวนบางทีมันก็คิดได้เอาต้องตัดนี้ออกต้องเติมตรงนั้นอย่างเงี้ย นี่มันก็จะดูดีขึ้นละเอียดละออมากขึ้นเนี่ย งั้นสมาธิทางโลกก็คือสมาธิอยู่การทำงาน ไม่ต้องเราไม่มีโอกาสได้มาอยู่วัดใช่ไหมเราอยู่ที่บ้านเราก็เอางานนั่นแหละเป็นเป็นอารมณ์ของสติอารมณ์ของสมาธิ จะยืนจะเดินจะนั่งจะนอนจะหยิบจะจับจะทำงานนั่นก็มีสติสัมปชัญญะอยู่ นี่ก็เลยประพฤติธรรมในเพศของฆราวาสประพฤติธรรมนอกวัด เดี๋ยวนี้ปัจจุบันต้องทำแบบนี้แหละ เพราะโอกาสที่จะมา นั่งมาเดินอยู่วัดมันมีน้อยนะนอกจากคนที่เขาทุ่มเทตั้งใจจริงๆจึงสละงานได้ เห็นไหมเห็นที่โยมมาอยู่วัดก็เราใช่ไหมก็ปลีกเวลาได้มาแค่วันหนึ่งคืนหนึ่ง ต้องกลับไป ทำหน้าที่ต่อเห็นไหมล่ะเวลามันจำกัด เราก็เอางานอยู่ที่บ้านนั่นแหละ เอาการงานที่เราทำนั่นแหละ เป็นอารมณ์ของสมาธิ จะยืนจะเดินจะนั่งจะหยิบจะจับจะกำจะแบอะไรก็ทำ ให้ได้มีสติสัมปชัญญะนี่ ต่อไปในอนาคตเมื่อเราฝึกไปฝึกไปฝึกไป หลายวันหลายเดือนหลายปีเข้าเนี่ยมันจะกลายเป็นนิสัยเลยเนี่ย จะกลายเป็นผู้เฒ่าผู้แก่ที่น่ารัก ผู้เฒ่าผู้แต่ผู้เฒ่าผู้แก่ที่น่าเคารพ น่าศรัทธาน่าเลื่อมใสเด้ ผู้เฒ่ามีธรรมะ พระอาจารย์เคยไปอยู่กับคุณยาย คุณยายอายุมากแล้วอายุเจ็ดสิบแปดสิบปีแล้ว บ้านก็ไม่ไกลกันนักเราเป็นเด็กเนาะอายุสิบเอ็ด สิบสองปีก็เป็นตกตอนเย็นหรือตอนที่เลิกจากโรงเรียนก็ไปนอนเล่น ไปนั่งเล่นอยู่บ้านยาย ยายก็คุย บางทีแกมีขนมอะไรก็เก็บไว้ให้เรา แกก็ให้เราพาฟืนบ้างอะไรบ้างนะ ก็ถามแกสมัยก่อนยายเคยไปวัดไหม ยายก็เล่าให้ฟัง ยายเคยไปวัดไปถือศีลตั้งแต่อายุสิบสองปีป่ะนะ อ่าก็จะไปวัดทำยังไงแกเล่าให้ฟัง ไปวัดสมัยก่อนต้องไปแต่เช้าต้องไปสว่างไปได้อรุณที่วัด หาบเสื่อหาบของใช้ของสอยไป ใช้ตะเกียง ส่องทางไป ให้ไปได้อรุณที่วัด เสร็จแล้วพออยู่วัดวันหนึ่งคืนหนึ่งมันจะได้เต็มวันหนึ่งคืนหนึ่ง ไปได้อรุณที่วัดพออยู่วัดก็ได้อรุณก็ออกออกนอกวัด นะ มันจะออกนอกวันเช่นวันพรุ่งนี้อย่างเงี้ย พรุ่งนี้เราจบคอร์สใช่ไหมพอได้อรุณก่อน พอได้อรุณเสร็จแล้วเขาก็กลับบ้านกัน นี่คนโบราณเขาซื่อสัตย์ซื่อตรงถึงขนาดนี้เด้ เป็นผู้เฒ่าผู้แก่ที่น่ารักแกกราบแกไหว้นอบน้อมอ่อนน้อม งดงาม ผู้เฒ่าผู้แก่โบราณ การกราบการไหว้ต้องกราบช้าๆกราบอย่างนี้นะลูกนะกราบแบบนี้นะหลานนะเนี่ยสอนลูกสอนหลานอย่างนั้น นี่จะกลายเป็นผู้เฒ่าผู้แก่ที่มีธรรมะ เพราะว่าศึกษามาประพฤติมา นานวันนานเดือนนานปี มันก็เลยซึมซับซึมเข้าในกระแสจิตซึมเข้าในวิถีชีวิตของแกเป็นอย่างนั้นเหมือนที่คุณยาย ที่ประพฤติธรรมที่ว่าเมื่อกี้เนี่ยนะ นอนติดเตียงเนี่ยพูดภาษาธรรมอยู่เลย ขันธ์ห้านี่ไม่ใช่ของเรา เวทนาก็ไม่ใช่ของเรานะ เวทเวทนาบีบคั้นไม่โยมเวทนาก็เป็นแต่สักเวทนา เราไม่ยึดมั่นถือมั่นมันก็ไม่มีอะไรดูดิ ดีไหมมันเป็นได้เหมือนกันนะ ที่ท่านบอกว่าบรรลุธรรมการบรรลุธรรมต้อง เมื่อบรรลุแล้วต้องบวชเท่านั้น ถ้าไม่บวชจะต้องตายภายในวันนั้น คัมภีร์เขาว่าอย่างนั้น แต่แท้จริงแล้วไอ้คำว่าตายคำว่าตายจากเพศฆราวาส ตายจากความคิดแบบฆราวาส ความคิดแบบฆราวาสคืออะไรต้อง ได้ต้องมีต้องเป็นต้องได้ยศถาบรรดาศักดิ์ได้ร่ำได้รวยในความคิดของฆราวาส แต่ผู้ประพฤติธรรมเราเขาจะไม่คิดอย่างนั้น ได้ก็เป็นแต่สักว่าได้ มีก็เป็นแต่สักว่ามี เป็นอะไรก็เป็นแต่สักว่าเป็น ท่านจะไม่ ยึดมั่นถือมั่น ไม่เอาจริงเอาจังเอาเป็นเอาตายนี่ผู้ประพฤติธรรมจะเป็นอย่างนั้นเลย เนี่ยคือผลของการประพฤติธรรม จะมีผลตั้งแต่ปัจจุบัน ไปจนทั้งถึงอนาคตบั้นปลายของชีวิตเขาฝากเอาไว้นะ ต่อไปก็ให้เดินจงกรมเดินจงกรมไปเลยจนนู่นถึงหกโมงครึ่ง หกโมงครึ่งเราก็จะเข้ามานั่งสมาธิอีกสี่สิบห้านาที หลังจากนั้นก็สวดมนต์ทำวัด สวดมนต์ทำวัดเสร็จแล้วก็ได้พักกันนะพระอาจารย์ก็ขอยุติการให้เสียงแต่เป็นเท่านี้ต่อไปก็จะออกไปเดินจงกรมด้วยกันจนกระทั่งถึงเวลา อาจารย์ก็จะนำเข้ามานั่งสมาธิอีก ต่อไป